สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน พบกับการทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมีนคือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือเป็นผู้ที่นำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาผูกดวงวางลัคนาแล้ว ได้เป็นลัคนาราศีมีน ราศีมีนมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือปลาสองตัว ว่ายน้ำสวนทางกันนะ ก็เป็นราศีธาตุน้ำปลายธาตุ ราศีนี้เป็นราศีแห่งจินตนาการและความเพ้อฝัน มีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นชาวราศีมีนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรามาดูกันเลยนะ ดาวลาภะเป็นเกษตร นะพูดฟังแล้วดูดีนะ ดีมากชาวราศีมีนจริงๆเขาก็ดีมาสักพักแล้วล่ะ แล้วยิ่ง โชคลาภในปี หกสี่ เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะ จังหวะโอกาส มีช่องทาง คือมันไม่ใช่แค่โชคลาภเป็นการเสี่ยง มันหมายถึงโชคลาภเรื่องอื่นด้วย การทำมาหารายได้ของเราด้วยนะ แล้วก็ ดาวตัวเอง ออกไปหาลาภผล นั่นหมายความว่าคุณแสวงหา สิ่งที่ดีๆ ให้ที่จะมาพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะ บางคนก็ไปเรียนเพิ่มเติม อยากจะไปหาอาชีพเพิ่มขึ้นมาให้ตัวเองมีรายได้มากกว่าปกติ มากกว่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ย อยากสร้างฐานะ อยากทำให้ตัวเองดีขึ้นอย่างเงี้ย ในปี หกสี่ นี้จะได้ทำนะ แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวตัวเอง นะ แล้วก็การงานดาวเจ้าเรือนการงานกับเจ้าเรือนตัวเองเนี่ยคือดาวพระ พระพฤหัสบดีเป็นดาวองค์เดียวกัน ก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะ ช่วงนั้นดาวตัวเองไปอยู่วินาศ หมายถึงว่าการงานที่เราได้รับมอบหมายหรือเราได้ทำนั้นเป็นงานเบื้องหลังนะ แล้วก็คอยช่วยเหลือ support คนอื่นอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็ให้อยู่เงียบๆนะ หรือว่าบางทีมันก็จะมีอารมณ์อยากอยากอยู่เงียบๆเองด้วยนะ ถ้าพอดาวตัวเองไปอยู่อย่างนั้นมุมอย่างนั้นมันจะเป็นภาวะแบบนั้น เออ แล้วก็จะได้รับมอบหมายให้เป็นเหมือน support เออ ก็เป็นแนววางแผนให้ชาวบ้านอะไรเงี้ย ช่วงนั้นจะเป็นแนวอย่างนั้น แต่ถามว่ามันดีไหม คือมันก็ส่งผลดีให้ชาวราศีมีนนั่นแหละนะ เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะ แต่ว่า อาจจะอาจจะอึดอัด พอเราอยู่เบื้องหลังเราไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เออ อาจจะต้อง คนอื่นพูดแทนโชว์แทนอะไรเงี้ย แต่เรา อยู่เบื้องหลังให้เขาคอยช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ย มันช่วงนั้นมันจะเป็นแนวนั้นนะ แล้วก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อันนี้ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงแล้วเนื่องจากดาวตัวเองเป็นดาวพระพฤหัสบดีนะ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ช่วงนั้นมันเป็นช่วง ต้นปีก็คือมกราคมใช่ไหมหนึ่งมกราจะเป็นถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมแล้วก็หลังวันที่ยี่สิบเก้ากันยาจนถึงวันที่แปด เดือนที่เจ็ดแล้วกันที่เจ็ดพฤศจิกาเนี่ยมันก็ช่วงนั้น ดาวตัวเองแล้วก็ดาวกัมมะดาวการงานเนี่ยแล้วก็ดาว ลาภผลลาภะเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะและดาวลาภะเป็นเกษตรสิ่งที่จะได้มันต้องได้แน่นอนนะหรือแม้แต่ช่วงที่ที่บอกอะหกเดือนนั้นอะที่ดาวตัวเองต้องไปอยู่วินาศอะอยู่เบื้องหลังเนี่ยโชคลาภก็ยังมีอยู่นะเพราะดาวโชคลาภมันเป็นเกษตรมันอยู่เป็นสองปีครึ่งอะ เออแล้วตีโกนไปจนถึงคู่มิตรอะเออ สิ่งที่ไม่คาดคิดบางทีโชคลาภมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดหวังมันก็ยังได้เลย คือชาวราศีมีนจะออกแนวนั้นนะแต่ มีข้อคิดอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนกันไว้ เพราะเราจะมองในแง่บวกอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเนื่องจากดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์บางทีลาภผลที่ได้มา มันกลายเป็นเรื่อง ที่เสียหายกับชีวิตก็ได้ทำให้เราเครียดก็ได้นะอันนี้ต้องเตรียมไว้หน่อยบางทีมันก็ไม่ได้สวยหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบสักทีเดียวอะไรเงี้ย เนื่องจากดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่สหัชชะโยกหน้านะแล้วก็ตีโกนถึง คู่มิตรเขาตรงเรือนลาภะลาภะบางทีมันหมายถึงโชคลาภก็จริงแต่หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะเออ แล้วก็การติดต่อเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารแล้วก็ญาติพี่น้องของเราระมัดระวังความสัมพันธ์นิดนึงกันแล้วกันบางทีบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่าไม่เกิดปัญหามันดันเกิดปัญหาขึ้นซะงั้นนะอืมอันนี้ต้องระวังระมัดระวังนิดนึงกันแล้วกัน อ่าแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อืมที่คาดหวังนะบางทีมันปุ๊บปั๊บไม่ไม่เป็นอย่างหวังก็มีนะชาวราศีมีนนะ แต่มองว่า ยังไงดาวลาภะเป็นเกษตรนั่นแหละถ้าเกิดนะถ้าเกิดชาวราศีมีน มีโชคมีลาภใหญ่ๆอะไรเงี้ยแนะนำให้ทำบุญด้วยแล้วกันจริงๆเราราศีมีนมีดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสบดีเนาะมากับบุญนะ เลยยิ่งทำแล้วก็ยิ่งเสริมเราไปเรื่อยๆนะช่วยเหลือคนที่เขาด้อยกว่าเราที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้นะให้ทานอะไรเงี้ยทำทานแล้วก็ทำบุญกับคนที่ด้อยโอกาสอะไรเงี้ยให้ความรู้ให้การศึกษาพวกนี้ก็ได้นะให้ทุนการศึกษาเด็กๆที่ยากจนอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะหรือว่า ทำบุญกับ โรงพยาบาลสงฆ์อย่างนี้ก็ได้นะชาวราศีมีนมันจะเกี่ยวกับ พระเกี่ยวกับครูอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะโดดเด่นเกี่ยวกับความรู้อย่างเงี้ยถ้าถ้าตรงกับดวงอะนะแต่ถ้าเรา สะดวกอย่างอย่างอื่นก็แล้วแต่เรากันแล้วกันเนาะอืมบางทีเรามีโชคมีลาภแล้วก็แบ่งปันคนอื่นเขาบ้างนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะชาวราศีมีนนะ ดาว เจ้าเรือนวินาศมาอยู่ตรงสหัชชะการเดินทาง ยานพาหนะนะตรวจสอบให้ดีนะบางทีมันจะเกิดปัญหากับเราได้ง่ายเราไม่คาดคิดด้วยว่ามันจะเกิดมันก็เกิดบางทีเป็นนอกกลางทางอะไรเงี้ยเวลาจะเดินทางก็เช็คให้ดีก่อนแล้วกัน นะเตรียมเบอร์ช่างเบอร์อะไรไว้ ในรถบ้างก็ดีนะเออบางทีหรือว่า เมมไว้บ้างนะบางทีมันอาจจะเกิดเหตุ ที่เราไม่คาดคิดนั่นแหละนะแล้วก็ อย่างที่บอกนะ เรื่องของการเดินทางอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อวางแผนหน่อยบางทีมัน ไปผิดเวลาอาจจะหลงทางเอาได้ด้วยนะแล้วก็ เพื่อนฝูงเก่าๆมีเกณฑ์ได้เจอกันนะชาวราศีมีน ในปีหกสี่เนี่ยมีการติดต่อมาเงี้ยหรือบางทีบางทีตอนนี้มันมีสื่อโซเชียลไง เราอาจจะไม่ได้ไปเจอกันด้วยตัวตนบางทีมัน บางบางคนเพื่อนเราบางคนไปอยู่ต่างประเทศเงี้ยแล้วไม่ได้รับการติดต่อมานานนะช่วงปีหกสี่เนี่ยเขาจะโผล่มาเราได้รับข่าวสารเขา บางทีเราอาจจะมาในเชิง Facebook หรืออะไรพวกนี้หรือว่าเพื่อนที่ เพื่อนของเพื่อนอีกทีอย่างเงี้ยเนาะบางทีมันจะมีตรงนี้ให้เรา ได้กลับมา มาเจอกันมาพูดคุยมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ หรือ ได้ไปพบเจอกับเพื่อนใหม่ๆที่เราคือสไตล์คนละสไตล์กันอะที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยเออชาวราศีมีนก็มีแนวนี้ได้ด้วยนะเออในปีหกสี่นี้จะมีเกณฑ์พวกนั้นเนาะได้ติดต่อหลากหลายสังคมอะไรเงี้ยอืมแล้วก็อุ้ยและอีกอย่างหนึ่งนะดาววินาศเป็นดาวราหูมาอยู่สหัชชะ ชาวราศีมีนที่สนใจเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะหรือว่าจะค้าขายออนไลน์พวกนี้โดดเด่นนะเออโดดเด่นมากลองลองลองศึกษาดูถ้าคนที่ยังไม่เคยมีความรู้ก็ศึกษาดูแล้วก็ ลองค้าขายทางออนไลน์ดูก็โดดเด่นพอสมควรนะสร้างเป็นรายได้ใหญ่ๆได้ด้วยนะจ๊ะชาวราศีมีนเนาะการงานก็ดีแล้วการเงินก็โอเคนะชาวราศีมีนนะก็โชคลาภจังหวะโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีเนาะก็จะมีช่วงหนึ่งดาวตัวเองไปอยู่วินาศตรงนั้นช่วงที่บอกยี่สิบเก้ามีนาใช่ไหมจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยาช่วงนั้น เออก็อาจจะต้องไปอยู่ในมุมเบื้องหลังหน่อยนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่ดาวตัวเองอยู่วินาศระวังสุขภาพด้วยนะคะละกันนะคะบางทีมันก็อาจจะเกิดอะไรที่เราไม่คาดคิดเอาเอาได้นะก็ตรงนี้ดูแลหน่อยละกันแล้วก็บางทีชาวราศีมีนเหมือนมุ่งแบบคือการงานอ่ะมันมันทำให้เราแบบรับความรับผิดชอบเราอ่ะมันมีหลายหลายหลายด้านนะเนาะบางทีเราก็มุ่งทำงานเกินไปลืมดูสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ย ก็พอในปีหกสี่เนี่ยนะโอกาสมาจริงการงานมาดีดูแลสุขภาพด้วยกันละกันบางทีเนาะสุขภาพเราก็สำคัญอะไรเงี้ยค่ะ ในปีหกสี่ของชาวราศีมีนก็ผู้ครองคนรักเหรอคะสำหรับชาวราศีมีนใช่ไหมก็มีจังหวะโอกาสที่โดดเด่นออกมาก็คือในช่วง หนึ่งมกราจนถึงยี่สิบแปดมีนานะแล้วก็ปิดท้ายอีกนิดนึงก็คือช่วง ยี่สิบเก้ากันยาจนถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนช่วงนั้นก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้พบคนที่ถูกใจมีคนเข้ามาคนเข้ามาให้เราได้ศึกษานะช่วงนั้นนะก็จะโดดเด่นในเรื่องการทำมาหากินแล้วก็โชคลาภมากกว่าสำหรับชาวราศีมีนนะก็ในปีนี้ปีหกสี่ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูรายเดือนกันอีกทีกันละกันเนาะก็เพราะฉะนั้นก็น่าจะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับชาวราศีมีนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบพระคุณที่ติดตามกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ